สวัสดีครับทุกคน Hello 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 everybody ยินดีต้อนรับสู่ Ghost English นะครับ Welcome back to Ghost English Channel นะครับ วันนี้จะมานำเสนอข่าวสารในรูปแบบของ Ghost English นะครับ Ghost English News ส่วนข่าวสารแรกที่อยากจะนำเสนอก็คือเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเรามากๆนะครับ มันมากลับมาแล้วครับ It is back. It is back. The coronavirus, the deadly virus นะครับ COVID-19 เจ้าไวรัสนี้ is back นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอ่านให้ฟังนะครับ He encouraged people to keep taking disease control precautions, mainly through hand washing, using face masks, social distancing, and cleaning to maintain the zero case situation. มาดูคำศัพท์คำแรกที่ผมขีดไว้เห็นไหมครับ Encouraged. He encouraged people นะครับ encouraged เห็นไหมครับ ข้อ 1 หมายถึงกระตุ้นสนับสนุนผลักดัน หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า give support หรือ stimulate นะครับ อ่านว่า encourage นะครับ encourage นะครับ มาดูคำที่ 2 ครับ บรรทัดที่ 2 precautions เห็นไหมครับ precautions precautions นั้นหมายถึงข้อระวังป้องกันไว้ก่อนนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า protection หรือว่า caution นะครับ precautions นะครับ มาดูคำที่ 3 mainly through นะครับคำนี้จับมารวมกัน mainly through นะครับ อ่านว่า through นะครับ mainly through ซึ่งมีความหมายว่า ด้วยวิธีจุดๆๆเป็นส่วนใหญ่หรือ mostly by ด้วยวิธีอะไร เราก็ไปดูกันนะครับว่าตามหลังมันเรียกว่าอะไร เห็นไหมครับ mainly through hand washing ก็คือเราสามารถป้องกันไว้ก่อนจากการล้างมือนะครับ mainly through hand washing เห็นไหมครับ ในรูปนี้ hand washing นะครับ นอกจาก hand washing แล้วเราทำอะไร using face mask นะครับ ใช้หน้ากาก using face mask ใช่ไหมครับ ใช้หน้ากาก face mask นะครับ แล้ว what else? What else? Social distancing ก็คือเว้นระยะห่างนะครับ social distancing นะครับ ตามในรูป social distancing นะครับ มาดูต่อไปครับ แล้วก็ cleaning and cleaning ก็คือทำความสะอาดมือล้างมือนะครับ cleaning ด้วยวิธีใดก็แล้วแต่นะครับ alcohol sanitizer นะครับ มาดูความหมายคำที่ 4 กันคำที่ 4 maintain นะครับ to maintain the zero case situation maintain เห็นไหมครับ ข้อ 4 ก็คือรักษายืนกรานทำต่อไป keep, hold and continue นะครับ ก็คือรักษาอะไร maintain the zero case situation เห็นไหมครับคำว่า situation หมายถึงสถานการณ์ หรือสถานะนะครับ รักษาสถานการณ์ไว้ก็คือ Situation เห็นไหมครับ สถานการณ์สถานะ หรือเราเรียกภาษาอังกฤษว่า position หรือ status หรือ status ก็ได้นะครับ status หรือ status ก็ได้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ Take good care of yourself นะครับ หรือ take care of yourself หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า look after yourself ก็ได้นะครับ Look after yourself ขอขอบคุณมาก ๆ ถ้ามีอะไรผิดพลาดพลั้งไป ขออภัยและ apologize มาณที่นี้ด้วยนะครับ มีอะไรฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ก็ thanks very much for watching. Please subscribe, like and share, then follow จาก Ghost English Channel นะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ and see you again later. Cheers.